ค่ะวันนี้เราจะมากิจกรรมปลูกป่าชายเลนอาสาต่อลมหายใจป่าโกงกางนะคะ นั่งเรือ นั่งเรืออะไรอ่ะเนี่ย นั่งเรือแถ แถก นั่งเรือแถกปลูกป่าชายเลนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อันนี้เป็นโครงการที่เขาจัดแล้วนะคะ อันนี้คุณครูไก่ วันนี้คุณครูไก่ อันนี้ครูบุ๋ม ครูปูบรรลักษ์ ครูแซม ครูนิด ครูเด้ง อันนี้นะคะได้น้ำกระเจี๊ยบ มีพนักงานมาเสิร์ฟกระเจี๊ยบ
ใส่เกียร์ลงไปทั้งที
สรรพคุณของน้ำกระเจี๊ยบคืออะไรคะ
ครับ
สรรพคุณของน้ำกระเจี๊ยบ
บำรุงหัวใจครับ
กระเจี๊ยบสีแดงนะคะ กระเจี๊ยบสีแดง
มีแต่บอมันเด้อ
อันนี้ไม่ได้ฟิตแข็งนะคะ